เค เอ่อวันนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยกันถึงเรื่อง เอ่อมีโยม มาที่วัดชลประทานของเราเนี่ย มาก็มากราบแล้วถามว่าคุณโยมมีอะไรเหรอ คุณโยมบอกว่า โยมจะมาขอปฏิบัติธรรม บอกอ้าวการปฏิบัติธรรมช่วงนี้เนี่ยทางวัด พักอยู่เพราะว่า มันเนื่องด้วยโควิด แต่ถามหน่อยเถอะว่าโยมมาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรล่ะ โยมตอบว่าโยมมาปฏิบัติธรรมเพื่อดับทุกข์ พระก็ย้อนถามว่าแล้วเดี๋ยวนี้คุณโยมเป็นทุกข์เรื่องอะไร โยมบอกเดี๋ยวนี้ไม่เป็นทุกข์หรอกแต่ว่าความทุกข์มันจะต้องเกิด แน่ นั้นแสดงว่าเดี๋ยวนี้ทุกข์ยังไม่มีใช่ไหม โยมก็ตอบไม่มีครับ นั้นเมื่อทุกข์ยังไม่มีแล้วคุณโยมบอกว่าจะมาปฏิบัติธรรมเพื่อการดับทุกข์เนี่ย แสดงว่า ไม่ได้พูดไปตามความที่มันมีมันเป็นจริงๆไงดิ โยมก็บอกอ้าวก็อีกหน่อยมันก็เกิดทุกข์อีกนะท่าน นั่นก็เลยคุยกับโยมว่าถ้าเดี๋ยวนี้ยังไม่ทุกข์ การไปบัติธรรมก็ไปบัติเพื่อไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ทุกข์เลย ดับทุกข์หมายถึงต้องมีทุกข์แล้วดับทุกข์นั้นแต่นี่ทุกข์ยังไม่ได้มีเนี่ยนั้นการไปบัติก็เพื่อไม่ให้ทุกข์เกิด ทีนี้เรามาเรียนรู้ว่าทุกข์เกิดเมื่อไหร่ ถ้าเราศึกษาตาม หลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกข์เกิดเมื่อ เพลินเวทนา ทุกข์ไม่เกิดเพราะไม่เพลินเวทนา ที่ว่าเพลินเวทนาอย่างไร มีคนทูลถามพระพุทธองค์ว่าความทุกข์เราทำเองหรือพระองค์ตรัสว่าเธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ความทุกข์ผู้อื่นทำให้หรือพระองค์ตรัสว่าเธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ความทุกข์ทั้งเราทั้งผู้อื่นทำให้เกิดขึ้นมาหรือพระองค์ตรัสว่าเธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ความทุกข์ทั้งเราทั้งผู้อื่นไม่ได้ทำให้เกิดขึ้นมาหรือพระองค์ก็ตรัสว่าเธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น เขาก็งง ก็กราบทูลว่าถ้าอย่างนั้น ความทุกข์เป็นอย่างไรเล่า พระองค์ทรงตรัสว่า อาศัยตาด้วยอาศัยรูปด้วย พระองค์ไม่ได้เริ่มจากคน เริ่มจากอายตนะ ซึ่งเป็นอายตนะของธรรมชาติไม่ใช่อายตนะของคน ที่พระองค์ตรัสอย่างนี้เพราะพระองค์คงมีเหตุผลของพระองค์ว่าถ้าเริ่มต้นที่คนเนี่ย ความรู้สึกเขาก็จะผูกพันกับความเป็นคนมีคนตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา อันเป็นสัตตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ นั้นพระองค์เลยตรัสว่าอาศัยตาด้วยอาศัยรูปด้วย เกิดจักขุวิญญาณ ทำสามประการคือเมื่อตารูปจักขุวิญญาณมาถึงพร้อมกันก็เกิดผัสสะเรียกว่าผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาคือเกิดความรู้สึกต่อสิ่งที่ไปสัมผัสนั้น เรียกว่าเวทนา ทีนี้เวทนาแท้จริงก็สักแต่ว่าเวทนาแต่เราไปให้ค่าให้ความหมายว่า เวทนานี้ดี อันนี้ไม่ดี ถ้าให้ค่าให้ความหมายว่าดีเราก็หลงไหลหมกมุ่นมัวเมาในเวทนานั้นเรียกว่าเพลินในเวทนา ทุกข์จึงเกิดขึ้น ถ้าให้ค่าให้ความหมายว่าไม่ดีเราก็อึดอัดขัดเคืองในทุกขเวทนานั้น ทุกข์ก็เกิดขึ้น นั้น ท่านเห็นและยังว่าความทุกข์เกิดเมื่อเพลินเวทนาไม่ว่าเวทนาในฝ่ายทุกขเวทนาฝ่าย ลบหรือว่าสุขเวทนาฝ่ายบวก ล้วนแต่ยังจิตให้เหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่สงบไม่ได้รับการพักผ่อนเป็นทุกข์ นั้นเมื่อความทุกข์เกิดจากเพลินเวทนา พระองค์ก็ตรัสไปในแนวทางให้เห็นว่าการเกิดทุกข์นั้นเกิดอย่างไร อาศัยตาด้วยอาศัยรูปด้วยเกิดจักขุวิญญาณทำสามประการชื่อว่าผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาคือความรู้สึก ว่าสิ่งที่สัมผัสนั้น ดีหรือไม่ดีเราให้ค่าความหมาย สมมติว่ามีคนมาตำหนิ เรารู้สึกว่าคำตำหนินี้ ที่เราสัมผัสนี้ไม่ดี พอรู้สึกว่าไม่ดีเท่านั้นเนี่ยก็ ย้ำคิดย้ำทำ เวรกรรมอะไรก็เราต้องมาเจอคนอย่างนี้ ก็เราเข้าไปย้ำคิดยึดมั่นถือมั่นนะ นั้นพอผัสสะเกิดเวทนาปั๊บเราก็เพลินในเวทนาพอเพลินเวทนาทำไมจึงเป็นอย่างนี้ หนึ่งขึ้นมา ก็เป็นตัณหาย้ำคิดย้ำทำ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมาเจอคนอย่างนี้เวรกรรมอะไรของเรา ไม่ยอมหยุดแล้ว เมื่อการย้ำคิดย้ำทำนั้นต่อเนื่อง ไอ้ตัวย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเนี่ยคือยึดมั่นถือมั่นคืออุปาทานเมื่อย้ำคิดย้ำทำต่อเนื่อง จิตที่ว่างอยู่ก็เปลี่ยนจากความว่างไปเป็นความวุ่น คือไม่พอใจเรียกว่าเกิดภพ คือเกิดภาวะใหม่ของจิตในขณะนั้นจากจิตเดิมที่ว่างอยู่จิตก็เริ่มวุ่นแล้ว เมื่อเกิดภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติ หมายความว่าเมื่อจิตข้างในโกรธ กายข้างนอกก็เริ่มเปลี่ยนกระวนกระวายไม่สงบแล้ว นั้นเมื่อกายกับจิต จิตในโกรธกายกระวนกระวายฟอร์มกันเต็มที่ กลายเป็นคนคนใหม่ ที่มีจิตโกรธกายกระวนกระวาย จิตเดิมเนี่ย ปกติกายก็ปกติแต่เดี๋ยวนี้จิตโกรธกายกระวนกระวายแล้ว เรียกว่าชาติ เป็นชีวิตเพราะประกอบด้วยกายกับจิตแต่เป็นจิตที่โกรธกายที่กระวนกระวาย ชาตินี้เรียกว่าเป็น ตกอยู่ในนรก เป็นสัตว์นรก มีภาวะจิตที่เร่าร้อนกระวนกระวายหายใจทีเหน็ดเหนื่อยไม่สงบเย็น นั้นเมื่อ เป็นชาติขึ้นมาเป็นชีวิตขึ้นมาเนี่ยก็ดำรงชีวิตอยู่ช่วงระยะเวลาสั้นๆหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีไอ้จิตที่โกรธนั้นก็ค่อยๆจางลงจางลงจางลง กายที่กระวนกระวายมือไม้ที่สั่น ก็ค่อยจางลงจางลงจางลงนี่คือ ชรา คือชีวิตใหม่ที่สร้างกันด้วยความโกรธนั้นเริ่มแก่ตัวลง เริ่มชราคือจางลงจางลงจางลง ครั้นเวลาผ่านไปสิบนาทีจิตที่โกรธนั้นหยุดโกรธกายกระวนกระวายก็หยุดกระวนกระวาย เรียกว่ามรณะ ตายแล้วชีวิตใหม่ที่สร้างขึ้นมาด้วยความโกรธนั้นได้ตายแล้ว แต่ในกระบวนการอันนี้โสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะเป็นกระบวนการให้เกิดทุกข์เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันตัสสะสมุทโยโหตุ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เกิดได้ด้วยอาการอย่างนี้ หมายความว่าความเกิดขึ้นของทุกข์มันเกิดด้วยอาการอย่างนี้ไม่ได้เกิดด้วยอาการอย่างอื่น มันเกิดจากผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกข์ นี่คือกระบวนการให้เกิดทุกข์ แต่ประโยคนี้สำคัญมากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดได้ด้วยอาการอย่างนี้ แสดงว่าการเกิดทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเลยทั้งหมด เกิดจากเพลินในเวทนา นั้นในทางไม่ได้ไม่เกิดทุกข์ พระองค์ทรงตรัสว่าอาศัยตาด้วยอาศัยรูปด้วย เกิดจักขุวิญญาณทำสามประการชื่อว่าผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา คือเกิดความรู้สึก ต่อสิ่งที่สัมผัสนั้นเรียกว่าเกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดความเพลิน เช่นว่าเขาตำหนิเนี่ยผัสสะเกิดเวทนาแล้ว รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องตำหนิด้วยต้องว่าด้วยเนี่ยย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเป็นความเพลิน เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดความเพลินแต่เพราะไม่เพลิน ทำไมจึงไม่เพลินเพราะเห็นว่าถ้าเพลิน เวทนาก็เป็นทุกข์ไม่เพลินก็ไม่ทุกข์แต่เพราะไม่เพลินเมื่อไม่เพลิน อุปาทานก็ไม่เกิด เมื่อไม่เพลินอุปาทานก็ไม่เกิดตรงนี้เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า เมื่อก่อนเนี่ยเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทาน แต่ในทางที่ ปฏิบัติเพื่อไม่ทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดความเพลิน ไอ้ตัวความเพลินเนี่ยคือตัวตัณหาแต่เพราะไม่เพลินเพราะไม่มีตัณหาอุปาทานยังไม่เกิดข้ามตัณหาไปเลย ไปที่อุปาทานเลยอุปาทานจึงไม่เกิดเมื่ออุปาทานไม่เกิดภพก็ไม่เกิดเมื่อภพไม่เกิดชาติก็ไม่เกิดเมื่อชาติไม่เกิดชรามรณะโสกปริเทวะทุกข์ โทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็ไม่เกิดขึ้น นี่คือการปฏิบัติเพื่อไม่ทุกข์เกิดขึ้น นั้นตกลงว่า ทุกข์ไม่ได้มีอยู่ก่อน ทุกข์เพิ่งเกิดขึ้นในลำดับแห่งผัสสะเกิดเวทนาและเราไปเพลินเวทนาทุกข์จึงเกิดขึ้น ถ้ามีผัสสะเกิดเวทนาและเราไม่เพลินเวทนาทุกข์ก็ไม่เกิด นิพพาน นั้น เมื่อคุยกันมาถึงตรงนี้ โยมก็บอกอ๋อถ้าอย่างนั้น โยมอยู่ที่บ้านก็ได้สิคะเพราะว่า พอเกิดเวทนาและเราไม่เพลินทุกข์ก็ไม่เกิด ก็ตอบไปว่าก็นั่นนะสิ ถ้าคุณโยมเกิดผัสสะผัสสะมันมีหกทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้าผัสสะนั้น คุณโยมให้ค่าความหมายว่าดีแล้วคุณโยมไปหลงไหลพอใจอันนั้นเรียกว่าเพลิน ให้ความหมายว่าไม่ดีและอึดอัดขัดใจนั่นคือเพลิน แต่ถ้าว่าคุณโยมเห็นว่าเอออันนี้ ให้ค่าให้ความหมายเหมือนกันเออดีแต่รู้มาด้วยปัญญาว่าถ้าเพลินเป็นทุกข์ไม่เพลินไม่ทุกข์ก็ไม่เพลิน ให้ค่าให้ความหมายว่าไม่ดี แต่รู้มาว่าถ้าเพลินต่อความไม่ดี ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นไม่เพลินไม่ทุกข์ นั้นการมองเห็นว่าถ้าเพลินเป็นทุกข์ไม่เพลินไม่ทุกข์นี่เราเห็นปฏิจจสมุปบาท เห็นทั้งฝ่ายให้เกิดทุกข์ทั้งฝ่ายไม่เกิดทุกข์ นั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ คุณโยมก็วางใจไว้ในทางปกติไม่ให้เกิดความเพลิน ชอบหรือชังพอใจในฝ่ายบวกหรือว่าอึดอัดขัดใจในฝ่ายลบ ไม่ไปทั้งสองทางเมื่อไม่ไปทั้งสองทางผัสสะเกิดเวทนาก็หยุดไว้แค่เวทนาไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทาน ภพชาติทั้งหลายก็ไม่เกิดขึ้นนี่พระองค์ตรัสว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วนะหมายความว่าผัสสะเกิดเวทนาและไม่เพลิน เมื่อไม่เพลินก็ไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทานไม่มีภพไม่มีชาติ ชาติได้สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ นั้น เมื่อคุยกันมาถึงตรงนี้โยมโอ้ถ้างั้นโยมอยู่ที่บ้านโยมก็ปฏิบัติได้ทั้งวันสิ เพราะแน่นอนโยมอยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีผัสสะเดี๋ยวเข้ามาทางตาเดี๋ยวเข้ามาทางหูเข้ามาทางจมูกเข้ามาทางลิ้นเข้ามาทางกายเข้ามาทางใจเนี่ย ทยอยกันเข้ามาเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าผัสสะมันเกิดตามลำดับนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเกิดทางตาแล้วมันจางหายไปเดี๋ยวมันเกิดทางตาซ้ำอีกก็ได้ หรือเกิดหรือเกิดทางหูก็โดดข้ามไปออกทางลิ้นทีเดียวก็ได้มันไม่ได้ไปตามลำดับ ขึ้นอยู่ว่าเราไปผัสสะเรื่องอะไร นั้นไม่ว่าจะผัสสะเรื่องอะไร แต่ท่านวางใจปกติ ไม่เพลินในเวทนาทั้งฝ่ายสุขเวทนาและทุกขเวทนา ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ไม่ต้องพูดถึงการดับทุกข์หรอกเพราะทุกข์ยังไม่มีจะดับอะไรเพียงไม่ให้มันเกิดขึ้น เราต่างหากไปสร้างทุกข์ขึ้นมาเอง ทุกข์มันไม่ได้มีหรอก มันเป็นธรรมชาติที่ปกติอยู่ พอเขามาชม ท่านตื่นเต้นดีใจก็ได้ไม่ตื่นเต้นดีใจก็ได้ โอกาสจะตื่นเต้นดีใจกับไม่ตื่นเต้นดีใจโอกาสเท่ากัน แต่ถ้าตื่นเต้นดีใจจิตก็เหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่สงบไม่รับการพักผ่อนเรียกว่าเป็นทุกข์ ไม่ตื่นเต้นดีใจวางใจปกติ ก็ไม่เหน็ดเหนื่อยไม่กระวนกระวายจิตสงบ และก็ไม่ทุกข์ นั้นท่านทั้งหลายจะเห็นว่าท่านจะเลือกเป็นทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้โอกาสเท่ากัน ระหว่างทุกข์กับไม่ทุกข์ นั้นเมื่อคุณโยมทราบความจริงอย่างนี้คุณโยมสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลาที่บ้าน ที่สำนักงานหรือว่าที่ไหนก็ตาม ที่ท่านเป็นอยู่เมื่อได้มีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดีก็ไม่หลงเพลินไม่ดีก็ไม่หลงเพลินขัดใจดีก็ไม่หลงเพลินพอใจ จิตก็อยู่ในทางสายกลางสงบปกติอยู่ มันไม่ยากเลยถ้าเราเข้าใจถูกต้องที่มันยากเพราะเข้าใจผิดอยู่ คุณโยมบอกอ้าวแล้วท่านไม่พูดถึงศีลสมาธิปัญญาเลยเนี่ยไปบัติอย่างไรล่ะ ก็ชี้ให้เห็นแล้วตั้งแต่ทีแรกว่าพอเขามาด่าเราอย่างเงี้ย หูเสียงโสตญาณปัสสะเกิดเวทนาพอเกิดเวทนาขึ้นมาปัญญาเห็นว่า ถ้าโกรธตัณหาอุปาทานภพชาติทุกข์ถ้าไม่โกรธไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทานไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีทุกข์นี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นปฏิจจสมุปบาท เห็นทั้งฝ่ายให้เกิดทุกข์และฝ่ายไม่เกิดทุกข์ เมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายก็เป็นโอกาสที่จะเลือกเอาฝ่ายไม่เกิดทุกข์ เมื่อเราได้เลือกวางจิตเฉยเสวยไป ไอ้ตัวจิตที่วางเฉยเสวยไปเนี่ยถ้าพูดว่าเป็นสมาธิก็ได้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบนี่คือสมาธิ งั้นเมื่อ ปัญญาก็เห็นถูกต้องสมาธิก็ตั้งมั่นไม่ปรุงแต่งอารมณ์ก็นิพพาน ออกมาข้างนอกกายวาจาก็เป็นไปอย่างถูกต้อง ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันก็แค่นี้ การปฏิบัติธรรม แล้วถ้ามีปัสสะต่อไปก็ ไปบัติอย่างเดิมอีก ไม่เพลินเวทนาไม่ว่าสุขเวทนาฝ่ายบวกทุกขเวทนาฝ่ายลบก็วางจิตใจปกติ เกี่ยวข้องไปด้วยความสงบเย็นแล้วก็ ส่วนเรื่องข้างนอกก็แก้ไขจัดการไปตามเนื้อหาของมันว่าให้ทำอย่างไร แต่จิตใจข้างในไม่เป็นทุกข์ โอเคนะคลิปนี้ก็คงพูดคุยกันไว้แค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายทั่วหน้ากัน ขอเจริญพร